นักเรียนคะ ตอนนี้ เวลาเนี่ย เห็นไหม มันใกล้จะเที่ยงแล้วทุกคน เวลาเที่ยงแบบนี้เราต้องทำอะไรกันคะ นักเรียนรู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้ นักเรียนจะรู้สึกแบบครูหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่วันนี้คุณครูมีหนึ่งรูปให้นักเรียนดูค่ะ คำถามคือผู้ชายคนนี้เขาต้องการอะไรคะ อ่ะ ดูจากรูปแล้วน่าจะพอเดาได้เนาะว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการ อาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณครูก็ต้องการอาหารเหมือนกัน เพราะแบบ ถึงเวลาที่ครูจะต้องทานอาหารกลางวันแล้ว อยากจะรู้จังว่ามื้ออาหารต่างๆภาษาอังกฤษเนี่ยเขาพูดว่าอะไรกันบ้าง วันนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังค่ะ โอเคค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะครูตาวอยู่ที่โรงอาหารของโรงเรียนเราเรียบร้อยแล้วนะคะ โรงอาหารนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า canteen canteen นะคะ ซึ่งเราก็ใช้รับประทานอาหารกลางวันกันใช่ไหมคะ มื้ออาหารนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่า meal meal นะคะ ซึ่งหนึ่งวันประกอบด้วยกี่มื้อใครทราบบ้าง คำตอบคือ สามมื้อนะคะ นั่นคือมื้อเช้า มื้อเที่ยง แล้วก็มื้อเย็นใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำคำศัพท์ที่ใช้เรียกมื้ออาหารแต่ละมื้อกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนคะ มาเริ่มที่มื้ออาหารมื้อแรกของวันนะคะ นั่นคือมื้อเช้านั่นเองนะคะ มื้อเช้านะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า breakfast breakfast นะคะ breakfast เนี่ยนะคะ แปลว่าอาหารเช้า มันมีที่มาของคำนี้ด้วยนะ breakfast นะคะ มันมาจากคำว่า break นะคะ บวกกับคำว่า fasting นะคะ break แปลว่าหยุดนะคะ fasting แปลว่าการอดอาหาร ที่มาของคำนี้คือ ระหว่างที่เรานอนนะคะ เราจะหยุดการรับประทานอาหารไปใช่ไหมคะ แล้วพอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะมาเริ่มรับประทานอาหารใหม่หลังจากที่เราเนี่ยหยุดอาหารไปนานมากๆ ดังนั้นนะคะ breakfast มันคือการหยุดการอดอาหารนะคะ นั่นคือการกินมื้อเช้านั่นเองค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ มื้อเช้าภาษาอังกฤษคือ breakfast โอเคค่ะ มื้อต่อไปนะคะ ก็คือมื้อเที่ยงนั่นเอง มื้อเที่ยงภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า lunch lunch โอเคนะคะ มันก็คือมื้ออาหารที่เราจะมารับประทานกันในโรงอาหารนี้แหละค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ใกล้จะเที่ยงมากๆแล้ว มีใครยังไม่ได้รับประทานอาหารเที่ยงไหมคะ มื้อเที่ยงทบทวนอีกครั้งค่ะ lunch lunch และมื้อสุดท้ายของวันนะคะ นั่นก็คือมื้อเย็นนั่นเอง เป็นมื้อที่นักเรียนน่ะจะกลับไปรับประทานที่บ้านนะคะ มื้อเย็นภาษาอังกฤษคือ dinner dinner อืม ใครชอบทานอาหารมื้อเย็นบ้าง คุณครูก็ชอบค่ะ แต่เอ๊ะ มีใครสงสัยบ้างไหมคะว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตื่นสาย ตื่นสิบโมง แล้วเราจะรับประทานอาหารตอนนั้นเนี่ย มันจะเรียกว่า breakfast ได้ไหม ในภาษาอังกฤษนะคะ มันจะมีมื้ออาหารพิเศษอยู่มื้อหนึ่งค่ะ เป็นมื้อที่รวมมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงไว้ด้วยกัน เพราะบางคนก็ตื่นสายถูกไหมคะ มื้อนั้นเนี่ยเราจะเอาคำว่า breakfast กับ lunch มารวมกันกลายเป็นคำว่า brunch ค่ะ อีกครั้งนะคะ brunch ซึ่งคำว่า brunch เนี่ยค่ะเป็นการรวมอาหารมื้อเช้ากับมื้อกลางวันรวมกันเนาะก็จะกลายเป็นมื้อใหญ่มื้อหนึ่งนะคะ ก็เป็นการกินรวบๆเลยใครที่ตื่นสายหน่อยก็จะรับประทาน brunch นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะมาสรุปมื้ออาหารในภาษาอังกฤษกันนะคะ มื้ออาหารภาษาอังกฤษนะคะจะเรียกว่า meal meal นะคะ ซึ่ง หนึ่ง วันจะแบ่งออกเป็น สาม มื้อนะคะ เริ่มที่มื้อเช้าค่ะ breakfast breakfast และก็ต่อด้วยมื้อกลางวันนะคะ หรือมื้อเที่ยงเรียกว่า lunch lunch และก็ต่อด้วยมื้อเย็นนะคะ เรียกว่า dinner dinner แต่ก็มีมื้อพิเศษหนึ่งมื้อใช่ไหมคะที่คุณครูแนะนำไปนะคะ คือการรวมมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวมกันนะคะ เรียกว่า brunch brunch โอเคนะคะ และหนึ่งคำสุดท้ายนะคะ ทบทวนหน่อยละกัน โรงอาหารนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า canteen canteen ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะคะ ทุกคนครูยังไม่ได้ทานอาหารเที่ยงเลยนะคะ นักเรียนทานอาหารเที่ยงกันหรือยัง อย่าลืมทานอาหารให้ครบทั้งสามมื้อ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีแล้วมาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ ยังไม่จบค่ะนักเรียนคุณครูมีการบ้านให้นักเรียนด้วยนะคะสำหรับเรื่องมื้ออาหารเนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ คัดคำศัพท์ลงไปในสมุดนะคะคำศัพท์ละสามครั้งพร้อมความหมายนะคะ เขียนให้สวยงามด้วยนะแล้วคุณครูจะรอตรวจนะคะ